เพจนี้นะ ในเบิ้งให้ท่านเนอะพี่น้องนะดูให้ทันเพราะฉะนั้นในเพจนี้ก็จะได้ครบทุกอย่างจนไปถึงธกสนะธกสออกวันทุกวันที่สิบหกนะส่วน ที่ผ่านมาเนาะนะมันออมสินหน้าอาจารย์ให้น่าจะมาเต็มๆอยู่นะ แต่รัฐบาลหลุดเพราะว่ามันเข้ามาอยู่ที่ประมาณ สามงวดแล้วนะครับเออเดี๋ยวนะ อ้าว งวดที่แล้วอาจารย์ให้ตัวนี้ นะครับ ออมสินเนาะ นะครับ ออกสามแปดสามนะครับอาจารย์ให้หกแปดสาม ส่วนรัฐบาลให้เก้าลุดนะครับเพราะว่ามันเข้ามาก็สามงวดก็ นะครับ แล้วงวดนี้นะครับสำหรับรัฐบาลว่า มันจะเป็นตัวใดนะครับหลายหลายคนน่าจะเห็นนะครับในกลุ่มนะชุดกลุ่มหวยไฟฟ้าของอาจารย์แต่ไม่ได้ทำไฟฟ้า นะครับก็จะทำฟันตัวเดียวที่ให้ทุกคน สามารถซื้อได้ ง่ายนะครับ เป็นจังไหนพี่น้องอะใครเห็นรัฐบาลของอาจารย์มั่ง แล้วนะครับในกลุ่มไลน์ก็ดี ในกลุ่มเฟซก็ดีนะพิมพ์มาหน่อยนะ คือดีซื้อบ่ได้แหละกันเห็นซาพี่น้องรู้สึกว่า น่าจะอั้น ไม่รับ <laughs> นะครับโอ้โห ในออนไลน์ยังไม่รับเลยบางตัว เปิดมานี่ก็ บาทละห้าสิบเนี่ยพี่น้องมันสิรับจังใดบัดนี้ ใครเห็นแล้วใครจัดแล้ว นะใครเป็น เอฟ ซี ตัวยงใครมาจากห้องแนวทางของอาจารย์ ใครจัดหรือยังใครจะเอาตำน้อยตำลาวพิมพ์ยาวเดี๋ยวจะ ยาวไปถึงรัฐบาลอ่ะพิมพ์ตำฝั่งโขงพี่น้องตำโขงก็ ตำฝั่งโขงก็จะรวมตั้งแต่เวียดนามไปถึงพี่น้องสปป.ลาวนะครับ ตำโขง ค่ายากอยู่ครับอ่ะ อ่ะตำฝั่งโขงพี่น้องนะตำฝั่งโขงตำฝั่งโขงวันนี้นะครับอ่า ฮานอยก่อน วิ่งรูดเก้านะครับเน้นฮานอยปกติและ วี ไอ พี ด้วย ฟัง โปรดฟัง นะครับฮานอยที่ให้ทุกครั้งนะครับเน้นปกติและ วี ไอ พี นะสามตัวให้หางเดียวนะครับก็คือล่าตัวนี้คือหนักตัวนี้นะแต่ที่สำคัญพี่น้อง เพื่อ ชัวร์เพราะว่ามันเข็ดหน่อยหางก็ลูดเอาแล้วก็มาหนักตัวนี้ นะ เน้นการรูดนะหรือจะเล่นตัวเจาะกับ ก็ได้คือกัน นะครับแต่โอกาส มันหน่อย กว่ารูด นะครับเพราะฉะนั้นถ้าอยากเป็นเสือนอนกินนะก็คือเน้นการรูดเอานะครับพี่น้อง เห็นแล้วเนาะต่อไป ตำ ลาว นะครับใส่น้ำปลาร้าปรุงรสก่อนพาจวดแซ่บทุกครัวนัวทุกคำ นะหลังจาก วันจันทร์ให้หกนะวันนี้เป็นตัวนี้พี่น้อง อ่าสอง ทุกคนแปลกไหมว่าทำไมให้น้อยเพราะมัน ได้หางเดียวนะตามสูตรก็คือสี่สองศูนย์นะครับวิ่งรูดสอง รูดเอากระไดพี่น้องและค่อยมาหนักนะครับในตัวเน้นก็คือสองศูนย์ศูนย์สองและ สองสี่สี่สอง แต่งวดวันเมื่อกี้อาจารย์เน้นไปที่หกสี่ และหกห้ามันออกหกหก นะเพราะนั้นงวดนี้ก็รูดเอานะ เพราะว่ามันน้อยนะครับ น้อย แคปนะทุกคนนะ เรามาพูดถึง ตำไทยขนมหวานไทยแล้วทีเนี้ยนะครับอ่ะ ตำไทยนะสำหรับคนที่ไม่เห็นนะ เห็นสาบ นะ ใครเล่นแล้วพี่น้อง ใคร เพิ่งจะเห็นเนี่ยก็สื่อยากอยู่ ก็ไม่รู้ว่าไปชนเลขอะไรของใคร นะไม่รับไหมพี่น้อง <laughs> เออดีนะครับนะเขาเอาลอตเตอรี่มาให้ตั้งแต่วัน วันที่ห้า ก็ซื้อลอตเตอรี่ไว้นะ อ่ะ อ่ะตำไทยพี่น้องพิมพ์ตำไทย เอาธกสก่อนเนาะพี่น้องยังไม่ได้ลงที่ไหนเน้นแม้แต่ในห้อง ไลน์นะครับก็ยังไม่ได้เอาไปเข้าไปปักหมุดนะเพราะว่าให้ เอาไปซื้อรัฐบาลเพราะว่ารัฐบาลนั้นนะให้ไปหาซื้อลอตเตอรี่ก่อน นะคือลอตเตอรี่ก็ยังสิบ่มีขาย <laughs> อ่ะเพราะฉะนั้นนะ ดูนะครับในส่วนของธกสนะครับ ให้เม็ดเดียวเลยพี่น้องอ่ะวิ่งรูดหกนะเม็ดเดียว สองหกสามนะ สองหกสามและสามสองอันนี้ธกส นะครับออกเลี้ยวหน่อย นะครับ อันนี้คือหวยธกส ทันไหมเอ่ย อ่ะทันนะ ต่อไปรัฐบาลนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เห็นนะน่าจะเสียดายเสียใจอยู่ด้วยว่าซื้อไม่ได้คือตัวใดอ่ะคืออาจารย์ให้ วิ่งรูดครับ ตัวนี้ คือตัวเด่นเลขวิ่งเงินล้านคันหาซื้อว่าไรก็คือวิ่งเอาพี่น้องรูดตัวนี้เอา เอาวิ่งเอาเอาวิ่ง นะครับวิ่งตัวนี้ นะครับ สามต่อสี่ต่อก็จัดไปนะ และส่วนชุดเต็ม นะ ที่หลายๆคนยังไม่เห็นแต่หลายคนก็ซื้อแล้วอัน <laughs> อ่ามันคืออันไว้อันว่าใช่พี่น้องอ่าคือ อาจารย์เน้นนะครับในชุดสามตัวเลขท้ายชุดสามตัวคือที่หาซื้อบ่ได้อยู่ ในหางสุดท้ายเนี่ยคือที่บ่มีขาย นะครับดูเลขท้ายเลขสามตัวแต่ในชุด ตัวเจาะเนาะมักทุกตัวพี่น้องซื้อทุกตัว อืม วันที่แล้วอาจารย์ซื้อ ห้าหนึ่ง มันออกห้าศูนย์ ซื้อห้าสามมันออกห้าสอง <laughs> อ่าแต่งวดนี้นะครับพี่น้อง มันได้ตัวนี้นะครับสูตรมันได้ตัวนี้นะครับ สูตรมันได้ตัวนี้ หลังจากเข้ามาสาม งวดติดมันหลุดเมื่อกี้ นะก็ มันก็ดีเฮ้าเพราะไรดอกครับมันจะเดินนะ ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งนะครับ นะ แคปทันไหมเอ่ยนะแคปเนอะ capture เดี๋ยว หกโมงก็จะลบ ถ้าห้าแปดมาเสียใจแน่เลย <laughs> อ่านะพอดีเขาเปิดจำหน่ายลอตเตอรี่ตั้งแต่วันที่ห้าสั่งเขาไว้พี่น้อง สั่ง หลักห้าอาจารย์เหมาไม่เอาเฉพาะตัวที่มันออกมิกี้ก็คือห้าศูนย์และ ห้าสอง เหมา เออกับอีกตัวหนึ่งคือห้าห้าไม่เอา นั้นนอกนั้นเอาหมดในแผง นะครับก็ได้พอ เขาเปิดมา มันอั้นเหมือนคุณกนิกาว่านั่นแหละนะครับอืม อืม โอเคนะครับพบเจอเห็นกันทุกคนแล้วเนาะนะเพราะนั้นก็